สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NUTTYBEAR นะคะ วันนี้เราจะมาแสดงความยินดีกับน้องๆเด็ก หกห้า ที่มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์ของคณะสัตวแพทย์มชนะคะ เพิ่งประกาศไปสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาแค่นี้แน่นอน เออ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการสอบสัมภาษณ์ ทั้งทริคต่างๆ เอ๊ะคำถามมันจะเป็นยังไง เราต้องเตรียมตัวยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะ คือเราอะเป็นเด็ก หกสาม ซึ่งในปีนั้นคณะสัตวแพทย์มชของเราอะยังไม่ได้เปิดรับรอบ port เออ เราก็เลยจะไม่ค่อยมีข้อมูลตรงนี้ ไม่มีเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าจะไปถามเพื่อนก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีใครติดรอบนี้เนาะ แต่เราก็ได้ไปถามน้องๆเด็ก หกสี่ ที่ติดรอบสัมภาษณ์นะคะ ว่าเขาอะมีการเตรียมตัวยังไง มีเคล็ดลับอะไรไหม ก็คือเป็นน้องปีหนึ่งของเรานั่นเองเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆ ปีนี้เด็ก หกห้า แล้วก็ปีถัดๆไปนะคะ สำหรับการเตรียมตัวก่อนจะสัมภาษณ์เนี่ย ทางน้องที่เราได้ไปถามมานะคะ เขาก็แนะนำมาว่าให้ลองไป list คำถามแบบว่าที่แบบเขาตั้งกระทู้กันนะทุกคน ว่าคำถามยอดฮิตในการสอบสัมภาษณ์ของสายวิทย์สุขภาพเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคำถามประมาณไหน คำถามพื้นฐานทั่วไปมีอะไรบ้างนะคะ ก็ลองไป list กันมาเนาะข้อสองนะคะก็คือน้องเขาอ่ะแนะนำให้สมมุติว่าตัวเองเป็นกรรมการเออแล้วก็แบบลองตั้งคำถามดูเออว่าถ้าเราเป็นกรรมการอะเราจะถามว่ายังไง เอ๊ะคำถามแบบไหนนะที่เขาจะเอามาใช้เช็คไหวพริบของเราได้ ก็ให้ลองตั้งคำถามขึ้นมานะคะสามควรจะร่างคำถามออกมาให้เป็นตัวหนังสือชัดเจนเลยก็คือเขียนมาเลยนะคะ แล้วก็พยายามหา keyword ของคำตอบว่าเราจะตอบคำถามแบบนี้ประมาณไหน แต่ว่าอย่าพยายามพูดให้เหมือนท่องจำจนเกินไปนะคะ เพราะว่ากรรมการเขาก็ดูออกเนาะ อยากให้น้องๆทุกคนตอบคำถามด้วยความมั่นใจ แล้วก็ตอบมาจากความเข้าใจให้ได้มากที่สุดนะคะสี่ พยายามซ้อมพูดกับตัวเอง เออ ซ้อมหน้ากระจกอะไรก็ว่าไป หรือว่าจะซ้อมกับใครก็ได้ ที่เขาอาจจะให้คอมเมนต์เราได้ว่าเราควรปรับการพูด หรือว่าปรับท่าทางบุคลิกภาพยังไงบ้าง พยายามซ้อมให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกมั่นใจ อย่าไปคิดว่าตัวเองอ่ะพูดไม่เก่ง เพราะว่าความคิดแบบเนี้ยมันจะยิ่งทำให้เราไม่มีความสุขในการตอบคำถาม มันจะทำให้เราแบบรู้สึกกลัวตลอดเวลา มันจะเป็นความกังวลที่อยู่ภายในใจของเรา ซึ่งอาจจะทำให้เราพลาดตรงนี้ในวันที่สัมภาษณ์จริงได้นะคะ ต่อไปก็คือสิ่งที่เราควรรู้หรือว่าความรู้เกี่ยวกับทางด้านสัตวแพทย์ที่เราควรจะมีนะคะ อย่างแรกก็คือควรจะมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับโรคในสัตว์นะคะ อย่างเช่นปีที่แล้วก็จะมีการถามเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า เออ มันเป็นยังไง อาจารย์เขาอาจจะจำลองสถานการณ์ว่าแบบให้เราลองบอกยายแก่ๆคนหนึ่งซิว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันเป็นยังไง หรือว่าจะเป็นโรคไข้หวัดนกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ควรจะไปหาความรู้ตรงนี้เอาไว้เนาะ สอง ถ้าน้องคนไหนเนี่ยเคยไปฝึกงาน ควรจะเตรียมข้อมูลตรงนั้นมาด้วย อย่างเช่นว่าตอนที่เราไปฝึกอะเราได้ทำอะไรบ้าง หรือว่าอาจารย์เขาอาจจะถามว่าถ้าเราเรียนจบออกไปแล้ว แล้วเรามีโอกาสได้กลับไปทำงานที่นั่น น้องๆอยากจะไปพัฒนาหรือว่าไปเพิ่มเติมอะไรตรงไหน อย่างน้องบีที่แล้วที่เขาแนะนำมานะคะ เขาก็บอกว่าเหมือนที่นั่นแบบยังไม่มีการรักษาสัตว์ exotic เออ น้องเขาก็อยากเพิ่มตรงนี้ อะไรประมาณนี้ก็ตอบตามความคิดของน้องๆทุกคนได้เลยนะคะ สาม ควรจะรู้ว่าจบสัตวแพทย์ไปแล้วสามารถทำงานอะไรได้บ้าง หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าการเรียนสัตวแพทย์ไม่ใช่ว่าจบออกไปแล้วจะต้องเป็นสัตวแพทย์อย่างเดียว เออ มันยังมีสายงานที่หลากหลาย ก็ควรจะไปหาดูนะคะ แล้วก็พยายามอย่าพูดให้มันยืดเยื้อแบบไม่ต้องอธิบายว่าแบบสายงานนี้เขาทำอะไรยังไงแบบยาวเหยียด พยายามพูดให้กระชับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าอาจารย์เขาอยากรู้ตรงไหนอยากให้เน้นตรงไหน เขาก็จะให้เราอธิบายเพิ่มเติมเองนะคะ ต่อไปสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับคณะสัตวแพทย์มช.มีอะไรบ้าง หนึ่ง นะคะ ควรจะศึกษาข้อมูลพื้นฐานทั่วไปอย่างเช่น คณะเราตั้งอยู่ตรงไหน เออ ไม่ได้ตั้งในมอเด้อ แล้วก็มีค่าเทอมเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้พยายามให้เขาเห็นว่าเราอะสนใจคณะนี้จริงๆ เออ ก็ลองเตรียมไว้นะคะ สอง อยากให้ลองไปดูหลักสูตรว่าที่คณะสัตวแพทย์มช.เนี่ยเขาสอนหลักสูตรอะไรยังไง มีวิชาไหนบ้าง แต่ละปีเน้นวิชาอะไร ซึ่งข้อมูลเหล่านี้สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์คณะได้เลยนะคะ ศึกษาไว้ก่อนก็จะดีมากๆค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการพูดถึงเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากน้องๆที่เคยติดรอบ port ไปเมื่อปีที่แล้วนะคะอันดับแรกน้องๆทุกคนต้องรู้ว่าใน
Wow.
port ของเราอ่ะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ทุกคนต้องรู้จักกิจกรรมที่ตัวเองเคยทำนะคะ เพราะว่าถ้าเราพูดตรงนี้ไม่ได้มันเหมือนว่าเราอะไม่ได้ทำกิจกรรมตรงนั้นจริงๆ เออทุกคนต้องมั่นใจกับตรงนี้ มั่นใจกับการนำเสนอผลงานของตัวเองนะคะสองนะคะก็คือเป็นตัวของตัวเองได้เลย เออ พยายามอย่าเกรง อย่าแบบ วางมาด อะไรมากมาย คือพยายามเป็นตัวของตัวเอง แต่ก็อย่าลืมว่าเราก็ต้องเป็นคนที่อยากได้รับการคัดเลือกใช่ไหมล่ะ เออ เราก็อย่าลืมจุดนี้นะคะ อย่าเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปจนแบบลืมว่าวันนี้เรามาทำอะไรเนาะ สามคือพยายามมีสติให้มาก เออ สติสำคัญ แล้วก็พยายามอย่าให้ตัวเองตื่นเต้นมากอะถ้าเครียดหรือว่าแบบตื่นเต้นมากเกินไปก็พยายามไปจัดการกับตัวเองว่าแบบเออเรากังวลตรงไหนอยู่ เราเครียดกับตรงไหนอยู่ หรือว่าเรากลัวอะไรอยู่ พยายามไปจัดการตรงนี้ให้หมด เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราติดขัดในระหว่างการสอบสัมภาษณ์ได้นะคะ พยายามสนุกไปกับการตอบคำถาม พยายามมั่นใจ ถ้าเรามีความสุขไปกับมันอะทุกอย่างมันก็จะราบรื่นเอง พยายามอย่าให้มันตะกุกตะกักมาก แล้วก็มีสมาธิให้มากนะคะ วันนั้นก็หลับไปให้เต็มอิ่มแล้วก็ตื่นมาอย่างสดใส อยากมูเตลูอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคน ใส่เสื้อสีมงคลอะไรได้หมด แล้วแต่ทุกท่านเนาะ ยังไงก็ขอให้น้องๆทุกคนเต็มที่กับการสอบสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆจากที่พี่ไปถามรุ่นน้องมาเนาะ ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสองคนนะคะ ที่มาให้ข้อมูลพี่แล้วก็ให้พี่มาบอกต่อกับทุกๆคนถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหรือว่าจะ ดี เอ็ม มาถามใน studygram ของเราก็ได้นะคะอ่ะอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะคะทุกคน เพราะว่าท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะเอาคำถามที่น้องๆโดนถามเมื่อปีที่แล้วบางส่วนเนาะมาให้ทุกคนดูในท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะ list ไว้ให้ เพราะว่าถ้าพูดไปทั้งหมดก็คงไม่ไหวเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง หรือว่ากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ